ดีครับมาแล้วครับกองพิสูจน์หลักฐานกันแล้วครับเราจะพิสูจน์ว่าควายตัวนี้ท้องหรือไม่ท้องครับตามที่ผมสันนิษฐานไว้ผมสันนิษฐานไว้ว่าท้องหกเดือนวันนี้กองพิสูจน์หลักฐานเรามาแล้วครับนี่คือเครื่องมือพิสูจน์หลักฐานเนาะครับเนาะ มาครับมาเจอกับหมอออมครับคุณหมอออมของเรากำลังจะตรวจพิสูจน์หลักฐานเนาะครับเนาะ ดูกันว่าจะท้องจริงหรือเปล่าตามที่ผมได้ว่าไว้วาย ครับ ผมกะว่าหกเดือนอ่ะคุณหมอ จะกะเหมือนผมไหมผมใช้สายตานะผมไม่ได้ดูจากอะไรผมดู ผมใช้สายตาในห้อย ขอชมหน่อยว่าท้องไหมหรือ หมัน
ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
ฮะ
ประมาณเจ็ดแปดเดือน
ก็ดูยังไง
มันใหญ่แล้วพี่หัวมันกลับมาแล้วครับ
มืดมืดเถอะเนาะ มืดอันนี้มืด
มีตามันครับนี่
มันเห็นตาเลยเหรอ
ครับนี่กลมๆเลยพี่ มีตามัน
ไอ้ขาวๆนั้นตัวตัวมันใช่ไหม
หัวมันครับ
เจ็ดแปดเดือน
ครับ
เอามันจะคลอดเลยวันนี้
ครับ
ผมก็ว่าจิ้มบวมอันนี้มันมันคลอดกี่เดือนสิบเดือนบอกควาย
หัว หัวมันออกมา ควายสิบ สิบเดือนครึ่ง สิบเอ็ดเดือนพี่
อันนี้เจ็ดแปดเดือน
ครับนี่
เอาเกินอีกผมว่าอยู่
อันนี้เป็นตุ่มลูกแล้วครับนี่ ขาวๆนี่ตุ่มลูกครับ
อันนี้คือลักษณะของควายท้องเจ็ดถึงแปดเดือน
ครับ
ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณคุณหมอมากครับ แบบลวงแบบสามนาทีเห็นเลย ซาวซาวอัลตร้าซาวเนาะครับเนาะ